เจมส์ขาแบบเห็นชายคนนี้ใกล้จะ on air แล้ว
ใช่แล้วครับ อีก อีกสองวันเองครับผมอีกสองวันก็ on air แล้วครับ
เป็นไงคะตื่นเต้นแค่ไหน
ตื่นเต้น ตื่นเต้นครับเป็นเป็นละครปัจจุบันเรื่องแรกของเราที่เราได้เล่น แล้วก็เป็นการร่วมงานครั้งแรกกับพี่แอนกับคิมเบอร์รี่ด้วยก็ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าเราก็ถ่ายมาแปดเดือนในปีที่แล้วก็จะได้ on แล้วก็ดีใจครับผมละครทุกเรื่องที่เราจะได้ on ก็เราก็ดีใจแล้วอยากให้คนดูดูแล happy ครับผม
แต่ปีนี้เราก็มี
teaser ที่ปล่อยมาค่อนข้างมีฉาก love scene มากพอสมควรนะเจมส์
teaser ที่ปล่อยมาก็จริงๆคือด้วยด้วยด้วยสไตล์ละครด้วยครับมันจะเป็นแนวเอ่อของเป็นการเล่าเรื่องของคนที่แต่งงานไปแล้ว มันก็จะมีฉากแบบน่ารักน่ารักอย่างนี้เยอะซึ่งพี่แอนก็ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าหา reference มาเยอะแล้วก็ตั้งแต่ในในในฉากแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแบบนี้พี่แอนชอบ
กระแสจิ้นไหมฮะเจมส์
นะครับ
กระแสจิ้น
กระแส
กระแสจิ้น
จิ้นนะครับโอ้อยากให้จิ้นในละครครับผมเวลาดูละครอยากให้จิ้นแบบที่สุดเลยครับผมแต่ว่ายังไงก็คือให้จิ้นในละครครับผมว่าโอเคที่สุดแล้วครับ
แต่เห็นปีนี้ก็มีละครหลายเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะ
กดดันไหมคะเหมือน
ใช่แล้วครับ ปีนี้ก็มีกำลังจะถ่ายถ่ายแล้วด้วยครับสายธารหัวใจกับอาคมครับก็คือถ่ายคู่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 กันไปเลยสองสองคิวก็ก็สนุกดีครับทั้งสองเรื่องก็แตกต่างกันโดยโดยสิ้นเชิง แต่ว่าก็เราก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
เหมือนปีฮอต
เป็นปีที่เขาเรียกว่าได้ทำงานเต็มที่ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเราติดเรียนปริญญาตรีก็เลย ปีนี้เป็นปีที่ได้ทำงานแบบเต็มเต็มจริงๆเรื่องเรื่องเรื่องงานพรีเซนเตอร์ต้องเป็นความลับครับผม
ปีนี้มีติดต่อมาเยอะไหม
ปีนี้เท่าเท่าที่รู้ก็ก็มีครับผมก็มีก็ยังมีเอ่อเป็น นีโอครับผมก็ยังมีอยู่ครับผมแล้วก็เรื่องอื่นก็ไปถามพี่เอดีกว่าผมบอกไม่ได้ครับ
แล้วอย่างภาพยนตร์นะคะถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับไมโครเลิฟถ่ายเสร็จเมื่อต้นปีครับผมก็เอ่อส่วนจะได้ดูเมื่อไหร่นี่ผมยังไม่แน่ใจให้ติดตาม Facebook ของไมโครเลิฟได้ครับผม
แล้วว่าปีนี้ได้เห็นเจมส์แบบว่าทั้งละครทั้งหนังอะไรติดๆกันเลยไหมคะ
ใช่ครับได้เห็นแล้วผมก็จะดีใจมากครับเพราะว่าเราก็ทำงานเต็มที่ แล้วก็อยากจะให้คนดูได้ดูผลงานของเราครับผม
เรียกว่า comeback ของตอนที่มีหนังได้เลย
ปีที่แล้วผมก็ comeback นะ <laughs> ปีที่แล้วผมข้ามปีนะปีนี้เป็นเป็นเป็นครั้งแรกที่ได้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 กลับมาเอ่อเข้าจอทีวีก็ตื่นเต้นอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะตื่นเต้นแต่ปีที่แล้วก็มีคาบดินซี feedback ดีปีนี้ก็เดิมครับก็ขอให้คนดูดู happy ไม่ได้ขออะไรมากครับ
อ่าน้องเจมส์ถามถึงภาพ fitting ราชาคมนิดนึง
ครับผม
มีภาพที่หน้าเราไม่ค่อย เรียบเท่าไหร่
ครับ
ใน
ครับผมก็
ชาติใน
อ๋อเห็นอยู่ครับก็เป็นธรรมดาครับผมแพ้มันเป็นแพ้ช่วงแพ้แบบเขาเรียกว่าอะไรครับเป็นผดนะครับนิดหน่อยครับก็เราก็ ก็แค่นอนเยอะครับเพราะฉะนั้นเองช่วงนั้นเหนื่อยมากเลยมีผดนิดหน่อย
มันจะมาเป็นช่วงๆไหมคะ
ผมเชื่อว่าหลายคนก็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 น่าจะเคยเจอแบบช่วงที่แบบพอเรานอนน้อยหรือว่างานหนักอะไรเงี้ยก็จะเป็นผดบ้างครับผมก็เป็นเรื่องธรรมดา
เออแล้วน้อยไหมคะคนจับผิดเอามาแบบซูม
ไม่น้อยครับเต็มที่ครับเพราะว่าเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับแล้วเราก็ เราก็ว่ามันเป็นเรื่องของมันก็แสงด้วยอะไรด้วยซึ่ง ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยเจอเหตุการณ์แบบแพ้อย่างนี้คนแพ้แรงกว่าผมอีกครับใช่
หมอหาหมอได้
ก็มีไปหาปรึกษาหมอบ้างครับแต่ส่วนใหญ่ก็คือไปหาหมอแค่แบบไปทำ เรียกว่าทำทรีทเมนต์ทำอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองที่เหลือต้องนอนให้เยอะนอนให้เยอะอย่ากินของเผ็ดมากอะไรอย่างเงี้ยดูแลตัวเองหน้ามันก็จะแบบบางทีหน้าเราก็จะแพ้ได้เวลาทาสีทาอะไรอย่างเงี้ยครับเมื่อก่อนเล่นข้าวประดินก็ก็จะมีเช่นกันครับมันจะเป็นมันเป็นอาการแพ้ครับผม แพ้ง่ายครับแพ้ง่ายแต่ก็ไม่ได้ง่ายถึงขั้นแบบแพ้รุนแรงครับผมก็จะเป็นประมาณแค่นี้ครับปวดๆแค่นี้เองครับผมเราก็ไม่ซีเรียสฮะ
มันทำให้เรา มันทำให้เราต้องระวังการแต่งหน้ามากขึ้น
อืมก็ไม่ถึงขั้นนั้นครับแต่แค่อย่างที่บอกต้องดูแลตัวเองเพราะเราจะไประวังการแต่งหน้าไม่ได้เพราะว่าพี่ๆช่างแต่งหน้าท่านเขาก็ทำให้ดีที่สุดแล้วล่ะครับเราก็ต้องต้องให้เกียรติพี่เขาด้วยแล้วเราก็ต้อง ดูแลในส่วนของเราคือนอนให้เยอะขึ้นแค่นั้นเองครับ
จะมีสติ๊กไหมว่าเครื่องสำอางตัวนี้เราแพ้หรือไม่แพ้อะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ไม่ได้คิดขนาดนั้นครับก็คือคิดว่าเราตัวที่ที่ที่เราดีกว่าไม่ได้ไปโทษคนอื่นครับเราเราไปโทษเราดูการดูแลของเราดีกว่าครับผมใช่